สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับฟิสิกส์ของเชวงเซ็นเตอร์เนี่ยหลังจากนี้ไปนะครับนอกจากเราจะมีการเรียนการสอนนะครับแล้วก็โจทย์ที่มากมายนะครับเสริมสร้างประสบการณ์อย่างครบครันแล้วเนี่ยหลังจากนี้ไปครับพี่จะเน้นการทดลองครับทุกหมวดหมู่ของสาระในวิชาฟิสิกส์ครับง่ายๆนะครับน้องมาดูครับอย่างเรื่องของคลื่นครับเรื่องของคลื่นเนี่ยนะครับสมบัติของคลื่นนี่มีทั้งหมดอยู่4ข้อนะครับนี่เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งครับที่จะสามารถสาธิตนะครับเกี่ยวกับสมบัติพื้นฐานทั้ง4ข้อของคลื่นนี้ได้อย่างครบถ้วนนะครับหลังจากนี้ไปนะครับน้องๆเนี่ยจะเห็นภาพมากกว่าแค่การเรียนในหนังสือครับเราเห็นการทดลองจริงเลยครับอุปกรณ์ตัวนี้ครับเป็นถาดคลื่นครับตัวใหม่ล่าสุดที่จะสามารถให้น้องนะครับเห็นภาพของการแทรกสอดนะครับอย่างตัวอย่างนี้คือการแทรกสอดเนี่ยได้อย่างชัดเจนน้องๆลองดูใกล้ๆสิครับ นะครับอย่างตรงนี้ครับก็คือเป็นการแทรกสอดนะครับที่เกิดขึ้นนะครับจากแหล่งกำเนิด2แหล่งครับที่เราเรียกว่าแหล่งกำเนิด R พันนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับหรือแม้แต่น้องๆนะครับที่อยู่ในช่วงชั้นม .4 นะครับน้องๆอยู่ในช่วงชั้นม .4 เนี่ยการทดลองแรกเลยครับที่เด็กม .4 ทุกคนเนี่ยต้องรู้จัก ก็คือเครื่องเคาะสัญญาณเวลาครับหลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะได้มีโอกาสมาดึงแถบกระดาษร่วมกันครับ นะครับน้องนะหรือแม้แต่เรื่องของบทนำนะครับที่หลายๆคนนะครับมีปัญหากับการใช้เครื่องวัดเช่นไมโครมิเตอร์ใช้ไม่เป็นนะครับหรือ แคลิปเปอร์เวอร์เนียนะครับที่ยังสามารถใช้ได้ไม่คล่องน้องๆก็จะได้ทดลองใช้อุปกรณ์จริงครับส่วน part ไฟฟ้านะครับอันนี้ก็คือเป็นแค่ อุปกรณ์ basic ตัวหนึ่งครับที่พี่นำมาโชว์ในวันนี้ครับก็คือ electroscope แบบลูกพิษครับเพราะฉะนั้นครับหลังจากนี้ไปนะครับน้องๆทุกคนครับฟิสิกส์ของเราครับนอกจากจะเรียนอย่างเข้มข้นแล้วนะครับเราจะมีการทดลองอย่างครบครันด้วยครับสวัสดีครับน้อง